เกิดแต่กับพ่อพ่อน้องพีจุบแก้มอาตั้มต่อหน้าทำพ่อพ่อถึงกับเบะ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า
สงสารพ่อพ่อไม่ไหวเมื่อลูกชายตัวแสบอย่างน้องพีได้อวดความหวานกับอาตั้มจุบแก้มกันต่อหน้าพ่อพ่อบีมซึ่งใครที่ติดตามบ้านนี้จะรู้ว่าอาตั้มนั้นคือคนโปรดของน้องพีแบบสุดๆบอกเลยว่าน้องพีติดอาตั้มมากๆจนพ่อพ่อนั้นถึงขั้นน้อยใจมาแล้ว
พี่เขาไม่เป็นลูกอาตั้ม
อ๋อ
น้อยใจไหมพี่บีมน้อย
น้อยใจครับ
ถึงขนาดที่พ่อพ่อต้องถามน้องพีให้เคลียร์ชัดว่าระหว่างพ่อพ่อกับอาตั้มจะเลือกใครพอได้ยินคำตอบของลูกชายแล้วก็เหมือนจะดีแต่ฟังเหตุผลเท่านั้นแหละแทบสุดเลยล่ะค่ะ
ถ้าต้องเลือกอยู่กับพ่อพ่อหรืออยู่กับอาตั้มน้องพี่จะเลือกใครนี่พ่อเลยนะนอนอยู่ทุกคืนนอนอยู่ด้วยกัน
พ่อพ่อ
เอ้ยอันนี้คือคำตอบเปล่าคำตอบสุดท้ายเปล่า
ไม่กลัวพ่อไม่ให้เราพิมนอนด้วย
เรื่องช็อต feel พ่อพ่อนี้ขอให้บอกน้องพีเพราะรายนี้เข้าช็อตพ่อพ่อมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ไม่เอาไม่ดูไม่จริงไม่ดูพ่อพ่อไม่จะดูไอ้คอมพิวเตอร์
นี่พ่อพ่อนะคนให้กำเนิดนะลูก
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ไม่ให้ขนม
หรือจะเป็นคลิปที่พ่อพ่อถามตรงๆว่าพ่อพ่อกับแจ็คสันหวังใครหล่อกว่ากันงานนี้คำตอบถูกใจพ่อพ่อมากแต่ว่าน้องพีเครียดหนักถึงขั้นขอไปพักเลยทีเดียว
พ่อพ่อกับแจ็คสันหวังใครหล่อกัน
อืม
อืม
เดี๋ยวไปจำได้แล้วว่าพ่อเราดีอีก
อืม หนูเครียดไหมลูก
เที่ย
อืมโอเคพ่อเข้าใจพ่อเข้าใจ
ตอนนี้ขอน้องพี่ไปพักหน่อย
ได้ได้ได้
น้องพีเวลาอยู่กับพ่อพ่อนี่แสบโซนขั้นสุดแบบคูณสิบเวลาโดนพ่อพ่อแกล้งมีหรือจะยอมเรื่องกินน้องพีของไม่เล่นใช้ท่าไม้ตายงับมือพ่อพ่อไปซะเลยเล่นเอาพ่อพ่อถึงกับยอมแพ้เลยทีเดียว
อ่าอ่า อ่า ลูกกัน
เป็นพ่อพ่อบีมไม่ง่ายเลยจริงๆเพราะไม่ใช่แค่น้องพีแต่ลูกๆอีกสามคนอย่างพี่ทีเจเจไอวาและน้องอัญญาก็พากันช็อต feel พ่อๆกันหมด
พ่ออุ้มได้ไหม ไม่เอาเหรอไม่เอาพ่อไม่ไอวามาหาพ่อไหม ไอวาหาพ่อไหมคะเอาขนมปังกรอบไหม
ไม่เอาไม่ขอจะเอานิ่มๆ
เดี๋ยวพ่อจุงพระพีพระพีมาจับมือพ่อ
ไม่เอา
ไม่ก็ไม่มีใครเอาพ่อพ่อเลยพ่อพ่อเสียใจแล้วด้วย
เอ็นดูพ่อพ่อบีมไม่ไหวงานนี้ก็ถึงขั้นงอแงว่าไม่มีใครเอาพ่อพ่อเลยถึงจะชอบแกล้งพ่อพ่อกันหนักขนาดนี้แต่ก็มีมุมที่น้องพีอ้อนพ่อพ่ออยู่บ่อยๆเหมือนกันทั้งกอดทั้งหอมทั้งบอกรักบอกเลยว่าพ่อพ่อฟินสุดๆ
รักพ่อพ่อกว่าจระเข้ขาวไหม รักพ่อพ่อกว่า
ทีเล็ก
ทีเล็กไหม
อือฮะ
โอเค
รักพ่อพ่อกว่าตาด้วย
กว่าใครนะ
กว่าตา
กว่าอาตั้มเหรอโอเค
แล้วแบบนี้พ่อพ่อจะไปไหนรอด ถึงน้องพีจะมีอาตั้มเป็นคนโปรด แต่ number one ในใจน้องพีก็คือพ่อพ่อเสมออย่างแน่นอน